คืนนี้พี่อยากเมาเพื่อเอา
ตัดก่อน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ่า ก็อยากจะมาคุยเรื่องเมื่อวานนะคะ ที่มีผู้ชายชอบทาแป้งคนหนึ่งนะ ที่ใส่ร้ายหนูนะคะ หนูเพิ่งได้เห็นคลิปวันนี้คือ มันเป็นอะไรที่แย่มากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แย่มาก
เพราะอะไร
นี่
วันนี้นะครับมาอัยการ
สวัสดีค่ะพี่ก้องพี่จอย
มาอัยการ
นี่
แต่ก็มีทีมงานนะครับทีมงานการคัดค้านการประกัน
ทุกคนฟัง
เอ้ารู้รู้เหรือว่าเขาจะโดนจับวันนี้เขาจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะครับมาหาอัยการเออ
ได้ยินไหมทุกคน
แล้วรู้เลยว่ารู้ได้ยังไงว่าศาลเขาจะวินิจฉัยว่ายังไงเออนี่แหละครับผมจะบอกให้ถ้าคนในเขาไม่เอาเรื่องเอาเรื่องพวกนี้นะครับออกมาพูดนะออกมาพูดไม่มีทางไม่มีทางที่คนเขาจะรู้ว่าเอาวันนี้ต้องมาคัดค้านกับประกันตัวมันไม่ใช่มันไม่ใช่ศาลนัดมันเป็นการเขาเรียกว่าอัยการครับ
พี่อัดช่วยดูช่วยหนูด้วยนะคะนะไอ้เสื้อเหลืองคนนี้นะคะ มันใส่ร้ายหนูตลอดเวลานะคะนะเมื่อวานไม่มีทีมทนายไปคัดค้านการประกันตัวหนูไม่ไปนะคะ
มันก็ตลกดีนะ เออ
เมื่อวานนะคะหนูไม่ได้ไปนะคะ เมื่อวานนะหนูไปทำล้อมสวนยางนะ
เออ เรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องแบบนี้มันแพร่งพรายไปได้ยังไง
พี่อัดช่วยดูด้วยนี่คือข้อมูลเท็จนะคะหนูไม่ได้ไปที่มุกดาหารเมื่อวานนะคะ
นะครับ โอเค ก็จะบอกว่าโอ๊ยเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
นี่
เหรอยังไงวะผมไม่เข้าใจวะเออเราคนโง่นะเราเป็นคนโง่
ดู ดูไอ้นี่นะ
ความรู้แค่หางอึ่งเนาะหมายมาที่บ้านไปที่สภ.กกตูมเขานัดเรียกนะครับนัดเรียกต่อวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดมา
เหลืออดเหลือทนแล้วนะคะทุกคน
รับทราบ ข้อกล่าวหาเออมามาอัยการ
นี่คือข้อมูลเท็จ
อัยการเขียนสำนวน
ที่สื่อออกมาให้ชาวโลกรับรู้นะคะนี่คือข้อมูลเท็จ
ว่าเป็นอะไรยังไงแล้วค่อยขึ้นศาล
นะ แมนบูมเมื่อวานแม่ไปเฮ็ดคอก
ผมถามเลยว่า
สวนยางแม่
ยังไม่ได้ขึ้นศาลแล้วรู้ได้ยังไงต้องมา
มึงเอาหลักฐานมาเลยว่ากูไปหรือเปล่ามึงเอาหลักฐานมาเลย
คัดค้านกันประกันตัว ต้องประกันรู้ขนาดนั้นเลยหรือ
นี่ดูพูดลอยหน้าลอยตามาก
เออนั่นแหละครับ ถ้าถ้าคนในเขาไม่เอาไป
หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังบางคนก็ชอบแค่ความนุ่มบางคนก็ชอบ ความหนา สะอาดจริงหรือเปล่า
ไปโพธนานะครับ
ดู
คนเขาก็ไม่รู้หรอก
อะไรโพธนาอะไร
ก็ถามว่ามี
โง่ในโง่
จริงหรือไม่จริงเอาผมถามหน่อยดิ มาคัดค้านการประกันตัวเนี่ยมีความผิดจริงหรือไม่จริง หลักฐานล่ะ
หลักฐานล่ะ
ในหลายๆอย่าง
ดูสิทุกคนหลักฐานล่ะมันถามหาหลักฐาน
คนที่โดนหมาย
พูดลอยๆอย่างนี้หลักฐานนั้นมีไหม
ผู้นายนะ
มีไหม รูปสาวิตรีที่ไปคัดค้านการประกันตัวน่ะ นะไม่ไม่ต้องบอกหรอกว่า
มีไม่ใช่ อะไรนะ
ไม่ต้องบอกหรอกว่ากูไม่ได้สื่อถึงมึงนะไม่ต้องบอกหรอกคนที่จะคัดค้านการประกันตัวคดีนี้ได้คือใครนะทุกคนก็รู้นะคะทุกคนก็รู้นะไม่ต้องบอกหรอกว่าฉันไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะ โง่โง่แล้วยังโง่อีกนะโง่ซ้ำซ้อนโง่ซ้ำซ้อนนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือมันมันเสือกไว้แล้วนะคะทุกคน
อ่า ผมจะว่ายังไงดีอะ
เออกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะคะ
เออ
ทุกวันเออวันนี้นะคะขอใช้คำหยาบหน่อยเถอะแบบ
ขนาดนั้นแต่เนี่ยนะ ขนาดนั้นแต่
เหลืออดเหลือทน
นั่งอยู่เนี่ย เรื่องพวกนี้นะครับ
นั่งเทียนน่ะมึงอะนั่งเทียน
เรื่อง อัยการท่านเพิ่งออกมาปุ๊บผมบอกเลยมาประคัดคัดค้านการประกันตัวรู้เลยเหรอว่าเขาจะขึ้นศาล
เออแล้วรู้ได้ยังไงอะเธอน่ะ
พอเป็นผมก็สิหูไปตัว
รู้ได้ยังไง
เออ แสดงว่า คนที่เข้ามาคัดค้านการประกันตัวเขาคงมี
นั่งเทียนเนี่ยนั่งเทียน วันวันไม่ทำอะไรเลยวันวันไม่ทำอะไรเลยดีแต่สร้างคอนเทนต์นั่งเทียนมโนเรื่องนั้นมโนเรื่องนี้ใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้นะ
บอกให้เลยว่า ให้สังคมเขาพิจารณาเอา
เออให้สังคมเขาพิจารณาเอา
เขา วิจารณ์พูดถึงได้นะ
อืม
ขนาดข้อมูลลับๆนี่มันก็จะโผล่มาเยอะแยะมากมาย
อืม
ผมว่ามันก็น่าคิดนะ นะครับมันก็น่าคิดนะ
พูดอะไรมีหลักฐานด้วยนะ
ผม
นะ
พาแม่มาเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ คนในครอบครัวเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนี้ขอตอกหน่อยเถอะทุกคนทุกคน
วันที่หมายออกมาแล้วก็เออหมายมาส่งก็ไป
วันนี้เดือดมากนะ ขอตอกหน่อยเถอะค่ะขอตอกหน่อยเถอะนะขอซัดกลับขอฟาดบ้างนะ
รู้ว่าวันที่เจ็ด มาที่อัยการ
นี่นั่งมโนอยู่ในรถนะนั่งมโนอยู่ในรถนะ
ตาม
แบบว่าคือออกมาถ่ายรูปรถสาวิตรีหน่อยสาวิตรีลงรถหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยสิคุณหาหลักฐานหน่อย
ผมก็ยังไม่รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อ อะไรจะเกิดขึ้น มาอัยการแล้ว
นี่นั่งเทียนนะนั่งมโนในรถทุกคน
เออ แล้วอะไรจะต่อไป
อืม
ผมยังไม่รู้แล้ววันขนาดอัยการท่านยังนั่งฟังเลยนะ
ผมไม่รู้แล้วผมพูด ยังไงอ่ะพูดได้ยังไงขนาดนี้
แต่เนี้ย
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
ที่คนที่เขาคัดค้านการประกันตัวยังรู้เลยรู้เลยว่าวันนี้ต้องมาคัดค้าน ว่าวันนี้ต้องมาต้องป้าแตนป้าแตนก็จะจะได้ขึ้นศาล
ใคร
รู้ก่อนเลยรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
เออ
เตรียมตัวไม่ได้ไปทำการทำงานอะไรหรอชาวบ้านอ่ะ วันนี้รู้เลยว่าจะต้องเตรียมตัวมาคัดค้านการประกันตัวโอ้
อืม
สุดยอดนะ
กูก็งงกับมึงเหมือนกันอะ
เออ
ไอ้ถอย
นี่นะครับ สุดยอดนะ
พี่อาจหนูช่วยพี่ให้พี่อาจช่วยดูคลิปให้หนูด้วยนะ
เพราะว่าอะไร ความลับ
คือถ้าพูดประขนาดนี้แล้วนะคะ
ความลับ ก็รู้กันไม่กี่
เขาไม่ได้คิดว่าหนูเป็นพี่เป็นน้องหรอกไม่มีคำว่าญาติแล้วถ้าเขาถ้าเขาพูดได้ขนาดนี้นะ
ลองดูนะ ลอง ลอง คิดไปเรื่อยๆว่าโอ้
อย่าอย่าหาว่าหนูตัดตัดพี่ตัดน้องตัดญาติตัดอะไรเลยนะนะ
เขามาคัดค้านกัน
หนูไม่เคยหนูไม่เคยจะมาประกาศตัดพี่ตัดน้องตัดญาตินะคะแล้วเมื่อวานหนูก็ไม่ได้ไปคัดค้านการประกันตัวด้วยนะ
ไม่น่า รู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องประกันขนาดมัน
นะ คุณหนูนาวี
มันยังไม่เขาเรียกว่าอะไรหมายจับถ้าเป็นเป็นเหมือนของลุงพลนะมันยังมันก็เคลียร์นะมันก็แบบเออมันมีหมายเว้ย
ไอ พีนะคะ อืม
เออมันมีหมายมีอะไรแล้วเขาส่งตัวมา เออมันก็จะมี
ทุกคน save คลิปนี้ไว้ให้หนูด้วยนะ
นู่นนี่เยอะแยะมากมายเออเราต้องมาคัดค้านกันประกันตัวมันก็มี
save คลิปของเขาไว้ให้หนูด้วยนะคะทุกคน
มันก็มีมุมตรงนั้นนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่อง
นะ หนูเชื่อว่าอีกไม่นานคงลบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ข่าวพวกนี้มัน เขาก็มาอัยการ แล้วทีนี้โอ้ รู้ว่าเขาจะขึ้นศาลรู้ว่าศาลจะอะไรยังไงด้วยนะเออ
ไอ้นี่มันหลอกคนทั้งโลกทุกคน
อันนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่ได้
หนูเหลืออดเหลือทนแล้ว
ไปวิพากษ์เขาเรียกว่าอะไร ไปวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนในส่วนนั้นนะแต่ผมรู้ว่าผมแค่วิพากษ์วิจารณ์ว่า เขารู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องมาคัดค้านการประกันตัว นะครับ
มึงอะรู้ได้ยังไงว่ากูไปคัดค้านการประกันตัวขนาดทนายรัชพลยังออกมาบอกเลย
ที่เรื่อง เรื่องศาลเรื่องอัยการนะผมผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับมีคนอยากพูดเยอะแยะมากมายก็เรื่องของเขาเขาอยากพูดก็พูดนะครับ
สวัสดีค่ะพี่กนกกรขุนช้างสวัสดีทุกๆคนนะคะ
แต่ที่ที่น่าแปลกคือ เขารู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องมาคัดค้านการประกัน
ใช่แล้วมึงอะรู้ได้ยังไงว่ากูไป หนูขอโทษนะคะวันนี้หนูพูดคำหยาบนะ
ใคร ข่าวนี้รั่วมาได้ยังไง
หนูพูดคำหยาบนะคะทุกคน
รู้ได้ขนาดนั้นเลยหรือถ้าไม่ถ้าถ้าไม่รั่วก็แสดง
นั่งมโนในรถนะแบบนั่งเทียนนั่งมโน
ต้องเห็น ต้องเห็นสำนวนต้องเห็นแบบ
แต่ละวันนี่นั่งมโนนะคะทุกคน
อะไรกระบวนการเยอะแยะมากมายที่วันนี้ต้อง ไม่ต้องทำมัน
นี่คือเรื่องที่เรื่องที่อัยการเรื่องที่ศาลนะ
การทำงานนะ ทั้งทั้งที่
เรื่องเกี่ยวกับคดีล้วนๆนะคะนะนี่มโนมาใส่ร้ายกันในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อะไรเกิดขึ้นคือ เนี่ย อัยการเพิ่งมา พูดว่าจะไปอะไรยังไงต่อไป
อืม
เอาละครับ ดิ้นกันเยอะๆนะครับผม ดิ้นกันเยอะๆนะครับผม
เออ
อย่าหยุดนะเออ
ใช่อย่าหยุดนะอย่าลบนะมึงอย่าลบคลิปนะมึง
จะบอกให้ ยิ่งดิ้น มันก็ยิ่งแสดงออกถึงว่าใครเป็นยังไง รอคุณอยู่นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับผม
เออ
ลูกค้าใหม่มีเฮ
บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่สัตว์ป่านี่มันทำไม่ได้นะเลวขนาดนี้มันทำไม่ได้นะ พูดแบบหลักฐานไม่มีสักอย่างนะคะ กล้องวงจรปิดเชื่อว่า ในสถานที่สำนักงานอัยการในศาลนะคะมีกล้องวงจรปิดนะแต่นะนะพี่สาวจะบอกให้นะ นะพี่คนนี้จะบอกให้ สถานที่ที่มึงนั่งมโนอยู่มันเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะ เหลืออดเหลือทนแล้วนะคือแบบใส่ร้ายหน้าด้านๆเลยนะคะใส่ร้ายหน้าด้านๆเลยหน้าด้านมาก นะ แล้วจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างมันอ่ะไปอยู่ใกล้ใครก็แทงคนนั้นจะบอกให้ คนอย่างไอ้คนสัตว์ป่าสองตัวนี้ไปอยู่ใกล้ใครก็แทงคนนั้นนะ นะ ขนาดแบบ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยยังนั่งมโนในรถได้ นะแล้วคนที่เชื่อมันนี่ คือเหลือ ถ้าไม่กินวัชพืชก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคนที่เชื่อมันนะเชื่อไอ้เสือเสื้อเหลืองเนี่ยนะนะนั่งมโนในรถนะนั่งหันหน้าสายไปสายมาแล้วก็พูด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 นะ เห็นแก่เงินค่ะทุกคนถ้าหนูแค่อยากจะให้กลับมันกลับมาเป็นลูกสมุนนะหนูแค่เอาเงินฟาดหัวมันแค่นั้นแหละ วันนี้ขอพูดหยาบคายค่ะทุกคนขอหยาบคายนะ เห็นคลิปแล้วบอกอดอดทนไม่ได้จริงๆทนไม่ได้จริงๆนะ หลักฐานมีมีบ้างไหมมีหลักฐานไหม แล้วยังมาพูดมโนแบบหาหลักฐานโน่นนั่นนี่นะ ตัวเองพูดมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า แหม มโนเก่งนั่งเทียนเก่ง ที่อัยการที่ศาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะเป็นสถานที่ที่ให้ความยุติธรรมกับทุกๆคน ไปมโนอยู่ได้นะ สถานที่ที่มึงนั่งมโนอยู่นั่นนะคือศาลนะคืออัยการนะคือสถานที่ที่คนทั้งจังหวัดเคารพนับถือ นะ คลิปนี้รับรองว่าถึงมือพี่อัดนะคะนะหนูต้องขอโทษพี่อัดด้วยนะคะที่รบกวนบ่อยๆนะคะนะพี่อัดก็จะแบบให้กำลังใจเสมอว่าพี่น้องเรานะถ้าเกิดว่าทำอะไรไปน่ะมันจะดราม่าเปล่าๆมันจะเป็นมันจะเป็นการที่ไม่ดีกับเราเองนะคะ หลายๆครั้งที่หนูก็บอกพี่อัดว่าพี่อัดหนูทนไม่ไหวแล้วนะพี่อัดหนูทนไม่ไหวแล้วอันนี้มันไม่จริงนั่นมันไม่จริงนะ หนูทนไม่ไหวแล้วแล้วพี่อัดก็ได้แต่ปลอบใจแล้วบอกบอกให้หนูอดทนนะคะมาให้หนูอดทนเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วเขาล่ะเขาเห็นเราเป็นพี่น้องไหม เขาเห็นเราเป็นพี่น้องไหมนอกจากลูกเราถูกฆ่าตายแล้วคือยังยังจะหวังเงินหวังทองอะไรจากเราอีกให้เท่าไหร่ก็ไม่พอให้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ นะ ไม่ใช่หนูไม่ให้นะ คือให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ เขาเขาก็ไม่ได้บอกว่าหนูไม่ให้นะ เขาบอกว่าหนูให้น้อย อยู่กับหนูได้อะไรได้น้อย แล้วมีไหมที่แบบว่ามาอยู่ข้างๆพี่สาวไม่ว่าฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นนะคุณไม่หวังอะไรอะมีไหม เมื่อก่อนคุณเรียกพี่คุณว่าอะไรสรรพนาม เรียกพี่เขยคุณว่าอะไรสรรพนามทั้งสองคนเลยน้องหนูทั้งสองคนเลยนะ เรียกพี่เขยกับพี่สาวว่าอะไรเมื่อก่อนอะ อยากจะถาม แบบใส่ร้ายแบบเนื้อเนื้อเลย นะ มีไหมหลักฐานที่หาที่เห็นว่าหนูไปศาลเมื่อวานมีไหม ที่เห็นพี่สาวคนนี้ไปศาลนะ และไม่ต้องแถเลยว่า กูก็ไม่ได้ว่าใครไปคัดค้านการประกันตัวนี่กูไม่ได้ว่ามึงไม่ต้องแถเลยนะคะ เพราะคดีชมพู่นะ คนที่จะคัดค้านการประกันตัวก็มีตำรวจมีหนู นะ นรินทร์ ขอบคุณคนดู สองพันสามสิบ ท่านนะคะนะ หนูก็ คือแบบเห็นแล้วมันเดือดนะคะทุกคนต้องขออภัย เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวังนะคะนะ ที่พูดคำหยาบที่ทำให้ผิดหวังที่เดือดที่ทำไมไม่มีสมาธิทำไมไม่มีสตินะคะ คือคนเรามันก็มีทุกอิริยาบถ นะ